สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่เช้าวันจันทร์นะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่
ค่ะ
สิบหก ธันวาคม
อืม
นะก็เป็นวันที่หลายๆท่านรอคอยกันอยู่นะนะเป็นยังไงมีตัวเลขในใจหรือยังเออ
ก็ว่าอยู่นะ
เออ
ของแบบนี้
ก็ นะ
ของแบบนี้พูดพูดเยอะไม่ดี
พูดเยอะไม่ดีเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบล็อกอีกนะท่านผู้ชม แต่แน่นอนตัวเลขในใจมันก็มีอยู่เยอะนะเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะเมื่อวานนี้ หมอประชุมกับทาง กรรมการมูลนิธิพิจิตรกตัญญู
ค่ะ
เรื่องการจะก่อสร้างหลวงพ่อเงินท่านผู้ชม องค์ใหญ่ เก้าสิบเก้า เมตรนะ
อืม
ด้วยความที่เราเป็นประธานมูลนิธินะ เราก็บอกว่าเนี่ยนะ ตอนเนี้ย เงินที่มีเนี่ยพอ เป็นเงินที่หลายๆท่านนะช่วยกันร่วมบริจาคเข้ามา แต่ว่าเพียงพอแค่ถมดินสำหรับก่อสร้างหลวงพ่อเงินเท่านั้น
อืม ค่ะ
อืม เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยอาจจะต้อง เอ่อทำการประชาสัมพันธ์กันต่อเพื่อเอ่อระดมเงินบริจาค
ค่ะ
นะ ประชาสัมพันธ์ กับทุกๆท่านเรื่องเงินบริจาค เผื่อท่านใดสนใจจะทำบุญร่วมกันเกิดชาติหน้าฉันใดจะได้เจอกันอีกเออคนเราทำบุญร่วมกันท่านผู้ชมมันก็เขาเรียกอะไรนะบุญมันสัมพันธ์ใช่ไหม
อืม อืม
อืม เราจะสร้างหลวงพ่อเงินนะองค์ใหญ่และคราวนี้ก็จะเริ่มลงวางแบบเขียนแบบกันอย่างจริงจัง
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยจะโดนค่าเขียนแบบไปอีกเท่าไหร่
อืม
รู้สึกว่าค่าเขียนแบบนี้น่าจะโหหลัก หลักแสนได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะวาดทั้งแลนด์สเคปเลย ทั้งตัวหลวงพ่อเงินเลยเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห
อืม
เนี่ยคือภาพที่ท่านเห็นนะหลวงพ่อเงินนะองค์ใหญ่ ท่านผู้ชมแต่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงหลวงพ่อเงินจะนั่งอยู่บนหลังชาละวันนี
นี่สั่ญลักษณ์ของพิจิตรนะคะอ่า
ใช่ นะเพราะเขาบอกว่าถ้านั่งอยู่บนหลังชาละวันมันเป็นสัญลักษณ์ชัดเจน
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันนี้ใครเป็นคน แสดงจินตนาการออกมาคะ
เมื่อวานนี้ไง
ที่องค์ประชุม
คุยกัน ใช่ในองค์ประชุม
ค่ะ
เพราะว่าเราบอกว่าเราจะมีฐานนะเอ่อ จะมีฐานนะคะ ประมาณหนึ่งชั้น
ค่ะ
นะตรงที่ท่านเดินขึ้นกันไปนั่นน่ะนะ
ก็คือเหมือนกับเป็นห้องประชุมอยู่ใต้พระท่าน
อ่า ใช่นะก็เป็นเอาไว้ทำเป็นห้องประชุมนั่นแหละแต่ว่าห้องประชุมจะห้องประชุมเฉยๆมันก็ดูแบบว่า
ค่ะ ก็ดูเป็นสี่เหลี่ยมๆปะ
ใช่มันดูเป็นสี่เหลี่ยมดูเป็นไม่น่าสนใจ
ค่ะ
นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเติมหัวเติมท้ายซะหน่อย
อืม
แล้วก็จะได้หัวชาละวัน
ค่ะ
หางชาละวัน
เอาไว้แบบว่าเวลาน้องๆนักเรียนในจังหวัดก็มา
จะในจังหวัดหรือนอกจังหวัดจะมาดูมาท่องเที่ยวเออ
เขาเรียกว่าอะไร อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะให้แบบไปเข้าค่ายพุทธธรรมอ่ะสมมุติไงอย่างเงี้ย
เออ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 
ก็เดี๋ยวออกนอกจังหวัดเดี๋ยวก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวกลัวอุบัติเหตุอุบัติเหตุขับรถไกลอะไรเงี้ยเราก็เอาในจังหวัดก็ได้
ค่ะ เออ
ส่วนนักท่องเที่ยวท่านก็เดินทางไปได้ไปปฏิบัติธรรมไปอะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะ
เออ ค่ะ
ในอนาคต
นะแล้วก็หลายท่านเวลาท่องเที่ยวเวลาถ่ายรูปออกมาไง
อืม
สิมาดูก็รู้เลยว่าท่านอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เออหลวงพ่อเงินอยู่บนชาละวันอย่างเงี้ย
อืม
เออนะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตอนหลวงพ่อเงินเนี่ยเวลาท่านเดินบิณฑบาตนะจะมีจระเข้เดินตามนะ
ค่ะ
เออจริงๆอันนี้เขาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้
อืม
นะจะมีจระเข้เดินตาม เราก็บอกอุ้ย ยังไงแล้วจะให้ท่านนั่งนั่งอยู่บนจระเข้หรือว่าถ้าจะเอาจระเข้วางบนตักท่านเลยดีล่ะ
นะ
แน่
วางบนตักไม่ได้ท่านทำสมาธิอยู่
อ้าว ก็ยังไงอ่ะสร้างเขาเรียกว่าสร้างเอกลักษณ์ไหนๆก็ไหนๆแล้วจระเข้วางบนตักก็จระเข้ตัวเล็กตัวน้อยไงไม่ใช่แบบเออ
อ๋อ ใหญ่เบิ่ม
เออไม่ใช่ตัวไม่ใช่จระเข้ใหญ่เบิ้ม ทำไมอ่ะก็เหมือนเวลา
ฮะ
ไม่เคยเห็นเหรอพระท่านอ่ะเวลาท่านเอ่อเอ็นดูหมาแมวอย่างเงี้ย
เคยเห็นแมวนั่งสมาธิหมาบิณฑบาต
เออ เออท่านก็วางไว้บนตักนั่นแหละเวลาท่านเอ็นดูหมาเอ็นดูแมวอ่ะ
อืม
เออทำไมเอ็นดูจระเข้เสียหายตรงไหนเฮ้ยจระเข้บางตัวก็รู้เรื่องนะแปลกมากเลย
อืม เหรอคะ
เอาจริงๆจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริงท่านผู้ชมแต่สัตว์เดรัจฉานบางตัวนี่ยังดีกว่าคนนะพูดตามตรง
อืม
เออ คนบางคนก็นะท่านผู้ชมนะยังเห็นไหม ลูกเลี้ยงมายังทำร้ายพ่อแม่เลย
อืม
อืมนับภาษาอะไรอะนะอันนั้นยิ่งกว่ายิ่งกว่าจระเข้อีกนะเดี๋ยวก็จะหาว่าหมอพูดจาไม่ไพเราะนะเออยิ่งกว่าจระเข้อีกนะจระเข้มันยังบางตัวมันยังนะไม่ทำร้ายเราเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
เออนะดังนั้นเนี่ย ใครนะ สนใจจะบริจาคนี่เริ่มเปิดมาละเปิดรายการวันจันทร์มานะท่านผู้ชม เราจะทำบุญกันนะท่านผู้ชมนะ สนใจสามารถช่วยเหลือเงินช่วยเหลือทองมาได้ค่ะนะ ที่มูลนิธิพิจิตรกตัญญูสร้างพุทธอุทยานประวัติศาสตร์มหาราชหยกขาว
อืม
ท่านผู้ชมธนาคารกรุงเทพนะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะคะเจ็ดเจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดสาขาบางพูนะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกันมาได้แล้วเดี๋ยวพอออกแบบอะไรพวกนี้เสร็จเนี่ยก็คุยกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำผ้าป่า
ค่ะ
จะไปเชิญท่านเจ้าวาดวัดลางหมันมาเป็นที่ปรึกษายังไม่รู้นะท่านยังไม่ได้ตอบรับนะนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะทำผ้าป่า
อืม
ทำผ้าป่าเสร็จปุ๊บนะก็อาจจะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ในบริษัทหลายๆบริษัท
อืม
เพื่อที่จะร่วมกันทำบุญ
ค่ะ
เออสร้างหลวงพ่อเงินให้มันจริงจังกันสักทีนะท่านผู้ชมนะคะหันหน้าไปทางทิศเหนือ
อืม
นี่นะหัวจระเข้ไปทางทิศตะวันออก <laughs> อ่าหางจระเข้นะโผล่มาเกยเอ่ออะไรทางหลวง <laughs> ไม่เกยไม่เกยพูดเล่น
ยังไงคือเกยทางหลวง
หันมาทางหลวง
ค่ะ
นะเออนะบั้นท้ายก็เรียกบั้นท้ายจระเข้
อ่า หางจระเข้ ได้หมด ได้หมด สดชื่น
เออเพื่อความสดชื่นนะก็เพื่อวันนี้ท่านผู้ชมเราคิดถึงบุญไว้ก่อน
อืม
วันนี้วันที่สิบหกไงอย่าไปคิดถึงบาปคิดถึงบุญนะ
สาธุอ่านข่าวไม่ได้แล้วนะข่าวการเมือง
เออ
อ่านไม่ได้แล้ว บาปกรรม
เออหนึ่งฉบับนั้นที่ซื้อมาขอให้โดนสักรางวัล <laughs> อ้าวขอให้ทุกท่านที่ซื้อมาด้วยโดนสักรางวัล
ประจำวันที่ สิบหก
อืม
เราจะไม่บอกว่าคืออะไร ทุกท่านรู้อยู่แก่ใจ
อืม
ยกเว้นว่าในอนาคตมีแบบล็อตแบบเกษียณออกมา
อืม
ทุกวันศุกร์ ได้ลุ้นกันสุดๆ
ค่ะ
อันนี้สิคืนความสุขให้ประชาชน
ค่ะ ใช่
เออ
นะดังนั้นเนี่ย
คืนให้มสามสามด้วยนะฮะ อย่าคืนให้มสี่ศูนย์อย่างเดียว
หวยเกษียณน่ะเหรอ
เออ อย่าไปพูดเรื่องหวย
ยังเขายังไม่ผ่านเลย
อืม เดี๋ยวปีหน้าได้รู้กัน มันต้องผ่านแน่ๆแหละอืม
อ่า เออเออปีหน้าปีหน้า
ใช่ปีหน้าอีกไม่กี่ปีเอ้ยไม่กี่วัน
นะคะ ใครที่อยู่มาตราสี่สิบนะก็โชคดีไปมาตราสามสามก็รอกันไปก่อนนะ
อ่า
เช่นเดียวกันเดี๋ยวคนมาตราสามสามเขาจะน้อยใจนะตั้งแต่เฟสสามและส่วนใหญ่ก็อยู่ในมาตราสามสามทั้งนั้นน่ะ
แต่คนที่ส่งภาษีเยอะที่สุดนี่คือมาตราสามสามนะ หลังแอ่นกันอยู่นะฮะ
เออ เออก็บอกแล้วไงเดี๋ยวคนมาตราสามสามเขาจะน้อยใจนะแต่ว่า
อ่า
เงินภาษีที่ได้มาก็ไปเลี้ยงดูพี่น้องของท่านนั่นแหละ
ใครไม่มีลูกก็เสียเปรียบไป
อย่า เอ่ออย่ามานั่งน้อยใจเลยถามว่าภาษีที่ได้มาเอาไปเลี้ยงดูพี่น้องท่านไหมล่ะก็เลี้ยงดูพี่น้องท่านนะสปสชเงินสามสิบบาทเอ่อโครงการสามสิบบาทเนี่ยไม่ได้ดูแลคนทั่วประเทศเหรอพี่น้องพ่อแม่ไม่ได้ใช้เหรอใช้อยู่ทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งน้อยใจ
อืมยกเว้นคนที่แบบไม่มีพ่อแม่แล้ว เหลือตัวคนเดียว ญาติพี่น้องไม่มี
เอามันก็เราก็ได้ใช้อยู่ดีภาษีอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเอ่อก่อสร้างก่อสร้างสาธารณูปโภคมันก็ต้องใช้ภาษีอืม
น่าดูจะเสียเปรียบนะ
เพียงแต่ว่าจะ จะได้มากได้น้อยเออก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็
อยากได้บ้างแค่นี้แหละเท่านั้นแหละ
อืม
อันนั้นอะ
ใช่เพื่อความยุติธรรมใช่ไหม <laughs>
ไม่ได้หรอกเราลืม
เราขอเรียกร้องความยุติธรรม
เราลืมเอาแก้วเราขึ้นมาไง
นะ อ่า
อ๋อเมื่อเช้าเนี้ย
อ่า
แหม่เศร้าเลย
หอมไหมคะล่ะหอมไหมล่ะโอ้โห
อืม
หอมไหมล่ะโอ้โหเตะจมูกบานเลยนะ
กาแฟ ค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องเตะก็บานอยู่แล้วนะคะ <laughs> อ่ะวันนี้มีหลายประเด็นนะคุณผู้ชมที่จะมาพูดคุยกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเป็นกรณีอ่าอะไรนะสจโต้ง
อ่า อืม
ความรุนแรงแบบนี้จะทำยังไงให้หมดไป นะคะ
การตอบนะของทางท่านนายกนะเกี่ยวกับเรื่องพรรคร่วม
อืม
นะท่านผู้ชมนะรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารนะก็มีการตอบตอบโต้นะท่านผู้ชมนะคะ
อืม
รวมทั้งอะไรอ่ะตอนนี้นะศึกอบจ.ในหลากหลายพื้นที่นะท่านผู้ชมนะก็เป็นอะไรที่จะต้องติดตามกันนะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเห็นบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมอยู่
ค่ะ
ท่วมแล้วท่วมอยู่ท่วมต่อ
ท่วมต่อเนื่อง ใช่
อ่าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เราพูดถึงสวีชุมพรซึ่งก็ยังไม่ได้น้ำยังไม่ได้ลดนะนะเอ่อคราวนี้วันนี้นะจะมาพูดถึงระนองกันบ้างเห็นว่าระนองก็มีน้ำท่วมนะคะ
อืม โดยที่ระนองนี้นะคะเขาบอกว่าได้รับผลกระทบไปกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครัวเรือนแล้วนะคะในขณะนี้ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยเขามีการรายงานมาจากพื้นที่เลยบอกว่าผลกระทบที่เกิดมากที่สุดเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอกระบุรีมีการระดมรถน้ำจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงมาสนับสนุนรถฉีดน้ำทำความสะอาดบ้านเรือนให้กับประชาชนและก็โรงเรียนมีคุณครูน้องๆนักเรียนตำรวจและทหารร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนและก็บ้านพักนะคะสำหรับทางด้านของสสจากระนองค่ะก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมกันในการให้กำลังใจและก็รับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกาบุรีครั้งนี้มีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลังคาเรือนแต่ความเสียหายก็น้อยกว่าครั้งที่ผ่านๆมานะคะเนื่องจากว่าประชาชนได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการโดยได้มีการเตรียมความพร้อมยกสิ่งของแล้วก็นำเอายานพาหนะไปจอดไว้ในที่สูงก่อนแล้วซึ่งเป็นการเตรียมรับกับสถานการณ์ได้ดีกว่าในทุกๆครั้งค่ะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีของการที่ระบบการแจ้งเตือนและก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ของเรานะคะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางพรรคที่ตอนนี้นะท่านผู้ชมพยายาม ทำคะแนนอยู่นะท่านผู้ชมนะก็คือทางรทสช
ค่ะ
นะคะเห็นเขาบอกว่าลงไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้ท่านผู้ชมหลังสี่จังหวัดกระทบหนักนะคะเอาไปดูกันว่าเขาลงไปพื้นที่ไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะก็มาเริ่มกันนะคะในส่วนของคุณอัครเดชนะคะสสราชบุรีและเป็นโฆษกของรวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้เนี่ยท่านก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการเร่งระดมพลช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ค่ะบอกว่าในขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งรวมไทยสร้างชาติโดยคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคได้มีการมอบหมายให้สสอดีตผู้สมัครสสและสมาชิกพรรคเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนเป็นการด่วนแล้วเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนนั้นรอไม่ได้ค่ะ คุณอัครเดชระบุนะคะว่าสสรวมไปถึงอดีตสสและสมาชิกพรรคในพื้นที่จังหวัดชุมพรจังหวัดระนองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือน้ำท่วมโรงครัวอาหารและลำเลียงข้าวของถุงยางชีพซึ่งทุกคนเนี่ยต่างกันในการร่วมแรงร่วมใจลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยและผู้ปฏิบัติงานทุกท่านให้สามารถก้าวพ้นผ่านสถานการณ์ในขณะนี้ไปได้นอกจากนี้นะคะทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็กล่าวด้วยนะคะว่ามีการรับแจ้งจากพื้นที่ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ขณะนี้มีสี่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุถล่มระลอกสองฝนตกซ้ำในพื้นที่ค่ะนอกจากนี้สถานการณ์เนี่ยยังหนักด้วยบางจุดระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรส่งผลให้ถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นถนนสายหลักขึ้นล่องใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่บริเวณสี่แยกประถมพรตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรไปจนถึงอำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวนอำเภอละแมจุดเขตแดนติดต่อกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีระยะทางยาวกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรมีหลายจุดถูกน้ำท่วมขังรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้และต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าทำให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้นใช้ชีวิตได้ด้วยความยากลำบากค่ะ ทั้งนี้นะคะหลังเกิดเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมก็ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารอาสาสมัครจากศูนย์ประสานงานจิตอาสาพระราชทานกองทัพบกกองทัพภาคที่สี่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยงานท้องถิ่นที่ได้เร่งระดมสรรพกำลังนำอุปกรณ์ต่างๆเรือท้องแบนและรถบรรทุกยกสูงไปนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีในส่วนของคุณพิมพัทราเองด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็เรียกว่าลุยน้ำท่วมเพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คุณพิมพัทรานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ระบุว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ด้านของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ได้มีการส่งของจำเป็นสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะมาจำนวนหนึ่งทางด้านของคุณพิมพัทราและทีมงาน รวมถึงทุกๆท่านเนี่ยก็ลำเลียงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันค่ะ
อืมซึ่งทั้งนี้นะท่านผู้ชมนะแน่นอนนะคะในส่วนของพื้นที่ทางภาคใต้นะท่านผู้ชมท่านนายกเองก็ไม่ได้วางใจนะนะคะรู้สึกว่าก่อนที่ทางท่านนายกเนี่ยจะเดินทางไปมาเลเซียท่านผู้ชมเพื่อคุยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกก็ฝากเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องน้ำท่วมมาด้วยนะท่านผู้ชมนะมีเสียงสัมภาษณ์ของทางท่านนายกเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ใช่
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เราได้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 ทราบล่วงหน้าว่าจะมีน้ำท่วมกลับมาอีกระลอกระลอกนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมการทุกอย่างจากทุกๆหน่วยเนี่ย ค่อนข้างพร้อมพร้อมมากพอสมควรเลยเพราะว่าทราบทราบแล้วว่าจะมีแล้วก็มีการอพยพคนอพยพคนออกไปก่อนแล้วนะคะซึ่งก็คิดว่าเมื่อกี้เช็คเรียบร้อยทางทีมก็คิดว่าอีกประมาณไม่น่าจะเกินสองวันเหตุการณ์น่าจะคลี่คลายลงเยอะด้วยค่ะท่านรองนายกก็รับผิดชอบดูแลเรื่องของอุทกภัยอยู่ด้วยค่ะตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะเพราะอย่างสาธารณสุขก็เตรียมเรื่องส่งเรื่องยาเรื่องอะไรไปครบหมดแล้วแล้วก็เรื่องของอาหารอะไรก็ครบค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรอให้น้ำน้ำไปแต่ว่า มวลน้ำทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงไปกระทบของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มากในในรอบนี้ค่ะก็เป็นในรอบของตอนนี้ก็จะมีประมาณสี่จังหวัดที่ที่โดนหนักๆอยู่ค่ะก็อีกสองวันหวังว่าจะจะดีขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูทั้งหมดว่าว่าเยียวยาแค่ไหนยังไงแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ที่อนุมัติงบไปก็คือยังไงก็ได้อยู่แล้วค่ะค่ะคิดว่าต้องลงตอนตอนช่วงฟื้นฟูแน่นอนนะคะเพราะว่า กระทบหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็พอช่วงนี้เนี่ยก็เห็นแล้วว่าต้องเดินทางไปนู่นไปนี่เนี่ยก็รัฐมนตรีอื่นๆก็ไปกัน หลายรอบหลายท่านนะคะอันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยังดีที่ว่า เรามีคณะรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่อย่างรวดเร็วแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อย่างรวดเร็วค่ะก็การสั่งการอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเครื่องสูบน้ำที่จังหวัดต่างๆส่งไปครบหมดนะแน่นอนค่ะอันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนที่แถลงเก้าสิบวันด้วยนะคะเรื่องของระยะยาวต้องทำนะคะเพราะว่าไม่งั้นจริงๆแล้วในงบประมาณในการเยียวยาหรือว่าในการดูแลแต่ละครั้งระยะสั้นเนี่ยถ้าเอามาลองคิดคำนวณดูจริงๆหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรารีบคิดแผนให้จบระยะยาวตั้งแต่สิบปีที่แล้วหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็จะทำให้ สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมระยะยาวได้จริงๆอันนี้ต้องต้องคิดต่อในเรื่องของ study ให้
ค่ะ ก็
ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นการ เขาเรียกว่าดับเสียงนินทาท่านผู้ชม
อืม
มีคนออกมานินทาท่านนายกบอกว่า ไม่ลงไปดูแลภาคใต้
เป็นเรื่องปกติ
อ่า อะไรนะ
เป็นเรื่องปกติ
ใช่
มันคนเรามันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ
อ่า ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านไป
อืม
รอแป๊บนึง
แต่เราไม่อยากให้ท่านพูดเลยทีเนี้ย
อืม
เพราะว่าท่านเคยพูดแล้ว แล้วสุดสุดท้ายท่านไม่ไปหกธันวาคมอันเนี้ยมันก็น่า
ไม่ท่านไม่ได้เป็นคนพูด ทางคนที่พูดเนี่ยเป็นคนคุณภูมิธรรม
น่าจะไปอะนะ อาจจะไปอะนะ
เออคนภูมิธรรมบอกว่าน่าจะไปวันที่หก
อ่า
แต่ว่าเนื่องจากว่าติดภารกิจไปไม่ได้
อืม
เออแล้วท่านก็ออกมาพูดในตอนหลังไงบอกว่าวันที่หกไม่น่าจะได้ไป
ใช่ก็รู้แล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็เสียใจ
แต่ท่านอะไปแน่นอนเขาบอกไปแบบไปแน่นอนแต่ไปตอนนี้เนี่ยไปขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เขาอะสิเคยเห็นไหม
รอบที่แล้วท่านก็พูดแบบนี้แหละ
เออตอนที่ไปตอนที่คุณเศรษฐาขึ้นไปอ่ะ ตอนที่มีน้ำท่วมมีปัญหาทางภาคเหนือ
อืม
เป็นไงโห มีแต่คนด่าบอกว่าเนี่ยไปทำไมไปขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ต้องไปปิดถนนถนนมีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับโน่นนี่นั่นโน่น
เอาตรงๆ เอาตรงๆ
ทำให้เสียเวลา
เอาตรงๆ คือคนรักเนี่ย เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่คนเกลียดอะไปก็โดนด่า ไม่ไปก็โดนด่า
อืม อืม ไปก็โดนด่าไม่ไปก็โดนด่าลำบากใจนะ
อืม อยู่เฉยๆดีกว่าไง
<laughs> นะนี่แหละท่านท่านเขาบอกว่าเขาก็ไปเดี๋ยวไปไปแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมันมาดูอุตุนิยมวิทยาก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วตกลงว่าวันนี้ยังจะต้องระมัดระวังกันอยู่ไหมทางภาคใต้นะคะมีพื้นที่ไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะที่จะต้องระมัดระวังกันและก็จังหวัดไหนบ้างค่ะ
ค่ะ มาดูพื้นที่ขาวเหลืองแดงนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พื้นที่สีแดงนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองค่ะ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ยกเว้นสตูลนะคะ เป็นสีขาวก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชม
ค่ะนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าท่านผู้ชม ผมไม่ใช่อีแอบอีแอบไม่ใช่ผม
ค่ะ
คุณอนุทินบอกมาไม่ใช่ผม
ไม่ใช่
ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันต่อแล้วตกลงว่าใครเป็นอีแอบช่วงหน้าค่ะ
อืม